ในชีวิตผมเคยมีแฟนจริงๆจังๆแค่2คนครับ ทั้งคู่หน้าตาต่างกันอย่างสิ้นเชิง แฟนคนแรกของผมหน้าตาไทยแท้เลยล่ะครับ ส่วนแฟนคนที่สองซึ่งปัจจุบันเลื่อนขั้นเป็นภรรยาแล้ว ก็หมวยนี่คะแบบไม่ต้องรู้ว่าจีนจีน ที่บอกว่าแฟนจริงๆจังๆสำหรับผมหมายถึงเขามีตัวตนอยู่จริงๆไม่ใช่แค่ในจินตนาการ และพวกเขาก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นแฟนกับผม มีการพาไปพบเพื่อนและพาไปเจอครอบครัวนะครับ และผมก็ได้พบปรากฏการณ์อันเหลือเชื่อ ตอนที่ผมคบกับแฟนคนแรก ญาติและเพื่อนๆต่างก็บอกว่าเราหน้าตาเหมือนกัน พอมาคบกับแฟนคนที่สอง ทุกคนก็บอกว่าเราหน้าตาเหมือนกันอีก ถ้าเอารูปของทั้งคู่มาเทียบกันโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าพวกเธอเกี่ยวข้องกับผม ไม่มีทางที่จะมีใครบอกว่าหน้าตาทั้งคู่เหมือนกัน แล้วมันเป็นไปได้ยังไงที่ทั้งคู่จะมาหน้าตาคล้ายผม มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ งานวิจัยหลายชิ้นที่เกี่ยวข้องช่วยผมไขข้อข้องใจครับ 1. ถ้าคุณไปทักหาสาวๆใน Facebook ทาง Inbox โดยที่ไม่รู้จักกัน แล้วบอกว่าสวัสดีครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ บังเอิญจังเลย เกิดวันเดียวกันเลย เขามีโอกาสจะรับคุณเป็นเพื่อนมากกว่าเดิมถึง2เท่าครับ 2. ในประเทศกำลังพัฒนาอย่างบ้านเรา มีคนปล่อยกู้นอกระบบ หรือผู้ให้บริการสินเชื่อรายเล็กๆ ที่เป็นอาเฮียอาเจ้อยู่เต็มไปหมด รู้หรือไม่ว่าถ้าคุณมีชื่อเล่นเหมือนกับพวกเขา หรือแค่ชื่อของคุณกับเขามีตัวอักษรขึ้นต้นตัวเดียวกัน คุณก็มีแนวโน้มจะได้กู้มากกว่าคนทั่วไป 3. แคมเปญการตลาดชิ้นหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างมากของโคคาโคล่าหรือว่าโค้กก็คือแคมเปญที่พิมพ์ชื่อคนลงไปบนกระป๋องครับ โดยชื่อที่พิมพ์ลงไปคือชื่อที่ถูกคัดมาแล้วว่าโหลที่สุดจำนวน 50 ชื่อ นี่คือแคมเปญที่ทำให้ยอดขายของโค้กในอเมริกาเพิ่มขึ้นได้เป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปี พอจะเริ่มเดาได้แล้วใช่ไหมครับ ว่าปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากอะไร ใช่แล้วครับ โดยไม่ได้ตั้งใจ ดูเหมือนว่าสมองของเราจะชอบคนที่มีอะไรคล้ายๆกับตัวเรา เราชอบคนที่หน้าตาคล้ายเรา และเราชอบคนที่ชื่อคล้ายกับเรา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่แฟนของผมทั้งสองคนหน้าตาเหมือนกับผมล่ะครับ เงี่ยหูมาใกล้ๆหน่อยครับ มันติดเรทนิดหน่อย ผมต้องขออนุญาตกระซิบ คืองี้ครับ เป้าหมายสูงสุดตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตคือการสืบพันธุ์ใช่ไหมครับ ถึงแม้มนุษย์จะสามารถเรียนรู้ คิด และยับยั้งชั่งใจได้ดีกว่าสัตว์อื่น แต่ธรรมชาติก็ยังผลักดันให้เราสืบพันธุ์อยู่ดี เวลาเราคบกับคู่ของเรา ธรรมชาติจะสั่งให้เราทำหน้า ทำตา ทำท่าทางคล้ายๆกับคู่ควงของเรา เรื่องนี้เกิดขึ้นนอกจิตสำนึกครับ เราไม่รู้ตัวหรอก ทำแล้วได้อะไร ก็เมื่อเราหน้าตาเหมือนคู่ควง คู่ของเราก็จะรักเรามากขึ้น และเราก็จะรักคู่ของเรามากขึ้นเช่นกัน ซึ่งมันคือการเพิ่มโอกาสสืบพันธุ์ให้สูงขึ้นไงครับ เรื่องนี้เน้นย้ำให้เห็นว่าเราชอบคนที่เหมือนเรา ซึ่งจริงๆแล้วมันนำไปสู่บทสรุปที่ปลายทางว่า เราชอบตัวเราเองครับ คุณเป็นจอมเซลฟี่หรือเปล่า อดไม่ได้ที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาลั่นชัตเตอร์ทุกครั้งที่รวมกลุ่มกับเพื่อนไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือแม้แต่อยู่ว่างๆคนเดียวใช่ไหมล่ะครับ ถ้าคุณชอบถ่ายรูปผมขอถามหน่อยว่า คุณชอบถ่ายรูปตัวเองด้วยกล้องหน้าหรือกล้องหลังมากกว่ากัน ถ้าให้เดานะครับ ผมขอเดาอย่างมั่นใจ มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ เทเงินพนันหมดหน้าตัก รับรองว่าคำตอบก็คือกล้องหน้า โอเคครับ คุณอาจจะคิดว่า เรื่องแค่นี้ใครๆก็รู้สิ ก็กล้องหน้ามันถ่ายง่าย เรามองเห็นหน้าตัวเองทำให้จัดรูปหน้าก่อนแชะได้แบบเรียลไทม์ ก็จริงนะครับ แต่สาเหตุที่คุณชอบรูปเซลฟี่จากกล้องหน้าของตัวเองมากกว่ากล้องหลัง ยังมีอีกหนึ่งข้อครับ ลองเอาภาพ3ภาพมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ 1. ภาพจากกล้องหน้าหรือภาพเซลฟี่ 2. ภาพจากกล้องหลัง 3. ภาพในกระจกเงาของตัวคุณเอง แล้วคุณจะพบว่า แทนแทนแทน ภาพเซลฟี่และภาพในกระจกเงาที่คุณเห็นเป็นภาพที่คล้ายกัน ในขณะที่ภาพจากกล้องหลังมันจะกลับด้านซ้ายไปขวา เอาล่ะครับ ผมขอพักเรื่องกล้องหน้ากล้องหลังไว้ในใจก่อนนะครับ ผมมีความลับของหนุ่มๆอยู่เรื่องหนึ่งจะมาเปิดเผย หรือความจริงแล้วสาวๆเองก็คงรู้เรื่องนี้เหมือนกัน เวลามีเพื่อนมาปรึกษาว่ากำลังแอบชอบใครสักคน หนึ่งในคำแนะนำคลาสสิกที่เราจะมอบให้กับเพื่อนๆได้ก็คือ มึงก็ไปให้เขาเห็นหน้าบ่อยๆดิวะ ถ้าหญิงคนนั้นชอบออกกำลังกายก็เตรียมเงินสมัคร member ได้เลย ถ้าเขาทำงานอยู่คนละแผนกก็ต้องหาเรื่องเดินไปคุยงานที่แผนกนั้นเรื่อยๆ หรือถ้าเขาขายขนมงานนี้ก็เตรียมอ้วนกันไปข้างนึงเลยล่ะ เพราะอะไรครับ ทำไมเราถึงต้องพยายามไปป้วนเปี้ยนให้คนที่เราชอบเห็นหน้าบ่อยๆ แล้วทำไมเราถึงชอบภาพเซลฟี่จากกล้องหน้าที่คล้ายภาพในกระจก ซึ่งเราเห็นอยู่ทุกวันตั้งแต่ตอนเช้าที่เราแต่งตัว เห็นทุกทีที่ขึ้นลิฟต์และเห็นทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำ พอจะเดาคำตอบได้แล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะครับ เราชอบสิ่งที่คุ้นเคย โจจิราร์ดได้รับการบันทึกลงกินเนสบุ๊กว่าเป็นพนักงานขายรถที่ยอดเยี่ยมที่สุด รายได้จากค่าคอมมิชชั่นจากการเป็นเซลล์ขายรถในโชว์รูมของเขาทำให้เงินเดือนของจิราร์ดเทียบเท่าเหล่าผู้บริหารเลยทีเดียวครับ จิราร์ดเคยได้รับตำแหน่งพนักงานขายรถอันดับหนึ่งถึง 12 ปีซ้อน ถ้าคุณได้ดูเคล็ดลับของเขา คุณจะต้องทึ่งครับ เพราะมันช่างแสนเรียบง่าย และดูเป็นเรื่องบ้าๆบอๆที่ไม่มีใครคิดจะเสียเวลาทำ ทุกปีจิราร์ดจะทำบัตรอวยพรสำหรับเทศกาลต่างๆ ส่งไปให้ลูกค้าที่อยู่ในฐานข้อมูลของเขากว่า 13,000 คน ข้อความบนบัตรจะเปลี่ยนไปตามแต่ละเทศกาลแต่มีแพทเทิร์นที่เหมือนกัน 1. คำอวยพรตามเทศกาลเช่น สวัสดีปีใหม่ สุขสันต์วันคริสต์มาส 2. ชื่อของลูกค้าและชื่อของตัวจิราดเอง จะได้รู้ว่าใครส่งมา 3. ประโยคหนึ่งประโยคที่เขียนว่าผมชอบคุณ ง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้เลยครับ แม้ลูกค้าทุกคนจะรู้ว่าข้อความของจิราดคือคำเยินยอ แต่มันก็ทำให้จิราดกลายเป็นเซลล์ขายรถคนแรกที่ลูกค้าคิดถึงเมื่อต้องการซื้อรถ คุณและผมต่างรู้กันดีว่า หวานเป็นลม ขมเป็นยา คำพูดเยินยอประจบสอพลอไม่ได้มีค่าเท่ากับการวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา แต่ไม่ว่าจะยอมรับหรือไม่ มันมีพลังงานบางอย่างคอยขับเคลื่อนเราอยู่นอกจิตสำนึก และมันผลักดันให้เราทุกคนชอบคำชมครับ เชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้ผมเลิกดื่มน้ำอัดลมไปแล้ว ทั้งที่แต่ไหนแต่ไรมาผมเป็นคนที่ตัวผอมกระหร่อง และมีหุ่นเหมือนถั่วงอก แต่พออายุเกินเลข3พุงย้วยๆมันก็เริ่มโยมากขึ้น ที่สำคัญคือเจ้าพุงกะทินี่มันเอาออกยากมาก ผมปรับตัวไม่ทันเลยครับ ไม่เคยอายุ 30 มาก่อนในชีวิต สมัยก่อนวิ่งเตะบอลนิดๆหน่อยๆน้ำหนักก็ลดเอาลดเอา แต่เดี๋ยวนี้ทั้งวิ่งว่ายน้ำซิทอัพ ยกน้ำหนัก ออกกำลังกายหนักขนาดไหนพุงก็ยังคงพลุ้ยอยู่เหมือนเดิม ดูท่าแล้วถ้าไม่งดของหวานและควบคุมอาหารให้ดี ผมมีสิทธิ์จะกลายร่างเป็นหุ่นหมีได้ในไม่ช้าแน่ๆ ช่วยไม่ได้นะครับ ผมสะสมพุงทีละนิดมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ ความจริงผมไม่เคยชอบดื่มน้ำหวานๆและพวกน้ำอัดลมสักเท่าไหร่หรอกครับ แต่ในสมัยเด็กการดื่มเป๊ปซี่กระป๋องให้ความรู้สึกเท่อย่างบอกไม่ถูกครับ ทั้งๆที่ผมดื่มทีไรก็ท้องอืด เรอ ตดไม่หยุด แต่เพราะผมตกเป็นทาสการตลาดของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่รู้ความลับอีกเรื่องเกี่ยวกับความชอบครับ ในอดีตวิดีโอโฆษณาของเป๊ปซี่ทุกตัวจะถูกใจผมเสมอ เพราะมันเต็มไปด้วยนักฟุตบอลสุดเท่คนแล้วคนเล่า วันเดรามาออเตกา เบคแฮม มัลดินี เดลปิเอโร ผมยังจำเสียงพากย์ชื่อนักบอลเหล่านี้จากโฆษณาได้เป็นอย่างดี ใครคุ้นหูบ้างครับ ย่อหน้านี้ดักแก่เต็มๆเลยนะฮะ เป๊ปซี่ดึงเอาคนที่เป็นที่ชื่นชอบมาผูกไว้กับสินค้าและมันก็ได้ผลเรื่อยมา ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติคุณมีเพื่อนซี้อยู่คนหนึ่ง ถ้าเขาแนะนำเพื่อนซี้ของเขาให้กับคุณ คุณก็มีแนวโน้มที่จะชอบเพื่อนใหม่คนนี้ได้ง่ายกว่าคนทั่วไปจริงไหมครับ เห็นไหมครับว่าเราชอบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราชอบอีกที หรืออาจจะสรุปสั้นๆได้ว่าความชอบถูกถ่ายโอนต่อได้